Vlog รักโลกหนึ่งวันของเรานะคะ เริ่มต้นวันด้วยการนำอาหารที่เราทานไม่หมดของเมื่อคืนนะคะ มาทำเป็นอาหารเช้าแบบใหม่ โดยเมนูวันนี้นะคะ ก็คือข้าวผัดไข่ใบกะเพราใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยทำอาหารแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่หมดนะคะ ก็เลยนำวัตถุดิบที่เหลืออยู่นะคะ มาทำเป็นอาหารมื้อตอนเช้าค่ะ นี่นะคะ เราก็เด็ดใบกระเพราที่เหลือนะคะ แล้วก็เอาข้าวที่ผัดกับไข่นะคะ ลงไปผัดในกระทะค่ะ แล้วก็บีบซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ ตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ วันนี้ได้สองจานด้วยกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าขยะเปียกนะคะ เป็นอีกหนึ่งขยะที่สร้างมลภาวะให้กับโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรทานอาหารให้หมดนะคะ เพื่อไม่ให้อาหารเนี่ยเป็นขยะเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนทางการรักโลกแบบเล็กๆ น้อยๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็แต่งตัวนะคะ เพื่อวันนี้เราจะออกไปมอกันนะคะ และเราก็เดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เพราะว่าช่วยลดมลภาวะให้กับกรุงเทพ ถึงมอแล้วนะคะ นี่เราใช้ถุงผ้าด้วยนะคะ เพราะว่าลดการใช้พลาสติกค่ะ ระหว่างที่เรานั่งทำงานอยู่นะคะ ก็อยากดื่มกาแฟนะคะ ก็เลยไปซื้อกาแฟที่ร้านทูเกต้าในมอหอการค้าไทยนะคะ ระหว่างนั่งรอกาแฟก็ทำงานไปพลางๆก่อนนะคะ วิธีการทานกาแฟของเรานะคะ คือนำแก้วพลาสติกมาเองค่ะ แต่ว่าถ้าวันไหนไม่ได้เอามาเนี่ย ก็คือจะเลือกที่จะไม่รับหลอดแทนนะคะ ถ้าเราไม่รับหลอด สิบ วันเนี่ย ก็ถือว่าช่วยลดขยะไปได้ สิบ ชิ้นแล้วนะคะ เมนูวันนี้อเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ
นี่นะคะ เราไปช้อปปิ้งที่ตลาดเสื้อผ้ามือสองมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ บอกเลยว่าทั้งหมดนี้นะคะ งบเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะนำเสื้อผ้ามือสองนะคะ มาใช้ซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะลดขยะที่เป็นเสื้อผ้านะคะ เราก็ได้ผ้าคลุมผ้าพันคอนะคะนี่นะคะ เป็นเสื้อผ้ามือสองอันนี้ราคาแค่หลักสิบเองนะคะ อันนี้เป็นชุดนอนนะคะ สามารถใส่ได้แล้วก็แบบผ้าใส่สบายมากนะคะ นี่จ้ะเป็นชุดอ่าอู้หล่อมาก อันนี้เป็นชุดใส่ไปทะเลก็ได้หรือว่าแบบว่าใส่ออกงานใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าใส่ไปด่งไปเดทได้นะคะ ก็เป็นแบบว่าชุด formal นิดนึงก็ถ้าใส่ซับก็สามารถใส่ออกงานได้นะคะ อันนี้นะคะไว้ใช้ออกงานได้นะคะ มีเสริมไหล่ด้วย ไม่น่าเชื่อว่าหลักสิบถ้าไปซื้อมือหนึ่งก็คือแบบหลายร้อยแน่นอนนะคะ เป็นเดรสใส่ได้หลายสถานการณ์เลย เป็นเดรสสำหรับแบบว่าโอ้ยใส่เล่นกรุบกรุบกริบกริบใส่ไปทะลงทะเลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ สวยมาก อันนี้เป็นกระโปรงค่ะ กระโปรงอันนี้ก็ใส่ match ได้กับทุกลุคเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสีของเรานี่ก็จะเป็นแบบเป็น feel นี้ ใส่กับตัวนี้ยังได้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็น เป็น feel แบบว่าผ้าถุงนิดนึง แต่ว่ามีความเป็นกระโปรงแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ อู้ อันนี้เป็นกระโปรงแสกนะคะ อันนี้นะคะก็ใช้ อุ๊ย อันนี้เป็นอันได้เลยชุด เอ็ม ซี อะ สำหรับวันนี้ก็มา unbox เพียงเท่านี้นะคะ